นี่ขั้นตอนที่ ต่อไปก็คือการลงดินสอพองผสมกาว ซึ่งสูตรต่างๆนั้นครูได้เขียนไว้ชัดเจนไปเอ่อเสื้อเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ครูได้เขียนไว้แล้วอยู่ในคู่มือการทำหัวโขน นะครับ ก็ลงแล้วก็ไปตากแห้ง จากนั้นเราก็จะมาทำทำการขัด ขัด ขัดออกมาก็จะลักษณะของการขัด นี่ขัดเรียบ ขัดเรียบออกมานะขัดเรียบนี่ลักษณะการขัด อันนี้ยิ่งเรียบเท่าไหร่ยิ่งดีการขัดนี่เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วต้องใช้ความอดทนใช่ไหมครับ ที่เราที่ครูได้เคยแนะนำไว้ นะครับ เราก็จะขัดให้ผิวเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่าพอขัดเสร็จเราก็จะมา ทำการ ตีลายนะครับ ตีลาย ตีลาย เราก็จะมาตีลายอย่างนี้ตีลาย จากดินผสมเราก็จะตีลายนะครับ ก็จะกระแหนะก็จะมีการกระแหนะดินที่เราผสมไว้ไปในหินลายที่เรา ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ติดตาม ชิ้นงานที่เราออกแบบไว้ นะฮะลวดลายนี้ก็ ก็จะมีให้ศึกษาในในเอ่อในคู่มือเหมือนกัน ว่ามีลายอะไรบ้างยักษ์เป็นลายยังไงลิงเป็นลายยังไง ก็มีการศึกษารายละเอียดอยู่ในคู่มือเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการสรุปให้ทราบเท่านั้นในการขั้นตอนอ่ะพอตีลายแล้วตีลายเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นี่ตีลายแล้วนะครับนี่ตีลายแล้ว ตีลายแล้วออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยตีลายนะครับ เนี่ย พวกจอนหู นะครับเนี่ยพวกหูจอนหูที่ด้านหลัง ด้านบนนะครับ ด้านหลังด้านบน อันนี้คือตีลาย นะอ่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนซึ่งสำคัญแล้วล่ะเป็นขั้นตอนซึ่งต้องอาศัย ช่างฝีมือละต้องใช้ช่างฝีมือนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่แหละครับเราก็จะไปพ่น เนี่ยเราก็จะไปพ่นสีพื้น เราจะพ่นสีพื้นนะครับ เนี่ยเราพ่น เราก็จะไปพ่นสีพื้น เนี่ยเราจะพ่นสีพื้นเนี่ยออกมานะใช้สีเทาเป็นสีชนิดด้านพ่นสีพื้น อ่าลักษณะก็คือพ่นให้ทั่วๆนะถ้าไม่มีตรงไหน อ่า นะครับ อ่า อ่าก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่ พวกเราได้ ลงมือปฏิบัติจริงนะการทำหัวโขนนี่ก็ต้อง อาศัยความมานะพยายาม นะครับต้องมี อ่าจิตใจ มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งอากาศด้วยต้องพร้อมจึงทำได้สำหรับในคลิปต่อไปก็จะ อธิบายถึงขั้นตอนของการ ลงเฟก ลงทองนะครับการลงทองและก็การเขียนลายซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำหัวโขนนะครับก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะได้ประโยชน์ ช่วยให้ ผู้เรียน
พอแล้วมั้ง
ช่วยให้สมาชิก ทุกคนได้เห็นขั้นตอนในการทำงาน
พอแล้วมั้ง
นะครับในช่วงต่อไปก็จะ นำเสนอมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอให้พวกเราติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หาไม่ไป